สวัสดีกันด้วยนะครับ ค่ำคืนนี้อยู่กับคืนเล่าผีนะครับ หรือว่าช่อง YouTube คืนเล่าผีนะครับ เช่นเคยครับ ค่ำคืนนี้ฮะ เราอยู่กับเรื่องนี้มีผีให้รีวิวนะครับผม เป็นเพจเกี่ยวกับเรื่องราวเรื่องผีนะครับ ทั่วประเทศไทยนะฮะ ทุกจังหวัดเลยนะครับ ถ้าชอบอ่านนะครับ ขอแนะนำเป็นเพจเรื่องนี้มีผีให้รีวิวนะครับ เข้าไปหาอ่านกันได้นะครับ แต่ถ้าไม่ชอบอ่านนะครับผม เข้ามาฟังที่เพจ Facebook Adisak แผ้วใจดีนะครับ ADISAKPAEOJAIDEE นะครับผม อดิศักดิ์เว้นวรรคแผ้วใจดีเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็จะเจอผมนะฮะ นั่งอ่านให้คุณฟังนะครับผม หรือว่าถ้าอยากฟังเรื่องราวเรื่องไหนเนี่ย โทรมาเล่าในรายการผมได้นะฮะ เป็นรายการสดเลยนะครับ ผมเตรียมอุปกรณ์ไว้ครบหมดแล้วนะฮะ แค่รอคนโทรเข้ามาเล่าเท่านั้นเองฮะ แต่ไม่มีใครเลยนะฮะ ไม่เป็นไร หรือว่าถ้าอายฮะ ส่งเรื่องเข้ามาเล่าได้ใน Facebook หลักผมเลยนะฮะ หรือว่า LINE นะครับ ที่หน้าคลิปนี้นะฮะ จะมี LINE ผม ID LINE ผมบอกอยู่นะครับ ก็ส่งเข้ามาทางช่องทางไหนก็ได้ฮะ ทางคอมเมนต์ในคลิปนี้ก็ได้นะฮะ หรือว่าเป็นทาง Messenger ทางเฟซ ทางเพจผมเลยก็ได้นะฮะ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ ค่ำคืนนี้ฮะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ น่าจะเป็นผีนะฮะ ที่วิ่งตามรถนะครับ ไม่ใช่ยายสปีดนะฮะ เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เกิดขึ้นที่จังหวัดลำพูนฮะ เรื่องราวเรื่องนี้ครับ จะมีความน่ากลัวมากน้อยขนาดไหนนะฮะ เดี๋ยวเราลองมารับชมรับฟังกันเลยนะครับ เรื่องราวเรื่องนี้ครับ มีชื่อเรื่องราวว่า ไครวิ่งตามรถเรา เรื่องราวเรื่องนี้นะฮะ อาจจะมีคำหยาบเล็กน้อย ก็ขออภัยท่านผู้ชมผู้ฟังด้วยนะครับ ในคืนที่เงียบสงบ เหมาะแก่การเดินทางขึ้นเหนือ เรากับเพื่อนๆรวมกันสี่คน ได้ทำทริปเที่ยวภาคเหนือกันเอง จุดมุ่งหมายก็คือจังหวัดเชียงใหม่ครับ โดยเริ่มต้นจากจังหวัดอุตรดิตถ์ไปก่อนนะฮะ เราใช้รถยนต์กระบะของพ่อ ขอยืมแต่ไม่ได้บอกพ่อนะครับ ขนสัมภาระจนเต็มคันรถนะฮะ มีเรา มีชาย มีบิ๊ก มีแอม และดินโดครับ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าใครตั้งชื่อนี้ให้มัน <laughs> ก็คือคุณดินโดนะครับ ก็คือชื่อเขานะ ชื่อเขานะ ในเวลา 3 ทุ่ม เราทั้ง 4 คนนะ ออกเดินทาง เพื่อนชายสุดหล่อเป็นคนขับ เส้นทางต้องผ่านจังหวัดแพร่ ลำพูนและลำปาง ก็ถ้าลำดับไม่ถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งหลายท่านทราบดีว่า ภาคเหนือของเรามีภูเขา หุบเหวมากมายนะ และถนนหนทางเนี่ยก็มืดมากๆ แล้วก็โค้งก็เยอะนะครับ บางจุดไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงเลย ต้องอาศัยไฟจากหน้ารถในขณะนั้น ได้เข้าสู่เส้นทางลำพูนแล้วครับ ทางโค้งและเหวเยอะมากๆ ชันมากๆ ต้องขับช้าลงหน่อยๆ นั่งฟังเพลงกันเพลินๆในรถฮะ จู่ๆก็มีเสียง ตุบ เหมือนของหนักหล่นใส่หลังคารถแรงมากนะครับ ทุกคนก็ตกใจฮะ จึงหยุดรถข้างทางก่อนนะครับ ถนนเส้นนั้นเงียบมากครับ ไม่มีรถตามมาเลย ไฟสลัวสลัวหน้ารถนะฮะ คุณบิ๊กนะฮะ เอ่ยขึ้นมา เฮ้ย เสียงอะไรวะ คุณแอมก็บอกว่า แม่บอกว่าเวลาได้ยินหรือเจออะไรอย่าทัก คุณบิ๊กนะฮะ เชื่อด้วยเหรอ เรื่องหลอกเด็กอะ แอมลงไปดูกับกูหน่อย อะไรมาหล่นใส่รถ หลังคาอาจจะเป็นรอยก็ได้ เราเลย เฮ้ย รถพ่อกู ลงด้วย ลงด้วย ดินโดเพื่อนชายนะครับ ขออาสาอยู่ในรถ เราเปิดประตูออกมา เอาไฟฉายส่องหลังคาฮะ ไม่มีร่องรอยอะไรเลยนะครับ ยังเงาวับเหมือนเดิมนะครับบนหลังคา บิ๊กหันไปดูหลังกระบะฮะ ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆเลยนะครับ เลยพากันกลับขึ้นรถฮะ แล้วก็ได้ยินเสียงกรี๊ดนะครับ ดังมากนะฮะ แอมร้องเสียงดังลั่นฮะ อีแอม จะกรี๊ดทำไม ตกใจนะเว้ย คุณแอมนะฮะ เชี่ย รีบสตาร์ทรถเลยเร็วๆ เราอะไรของมึงวะ ตกใจอะไร คราวนี้เป็นบิ๊กร้องบ้างนะครับ เชี่ย ใครวะเฮ้ย บิ๊กหน้าถอดสีฮะ ดูข้างหลังรถ พอหันไปมองเท่านั้นแหละครับ เจอผู้ชายสภาพเสื้อผ้าขาดขาดนะครับ ยืนอยู่หลังรถกระบะ ที่สำคัญฮะ หน้าของเขาหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับ เจอแบบนี้แล้วใครจะอยู่ล่ะครับ บิ๊กเดอะฟาสเหยียบแทบไม่คิดชีวิตเลยนะฮะ ขับออกมาสักกิโลกว่าได้ ทุกคนเงียบฮะ ไม่มีใครกล้าพูดอะไรเลย เราด้วยความกลัวบวกกับสงสัยเลยถาม เราคิดว่าเขาไปแล้วใช่ไหมวะ บิ๊ก อีห่า อย่าพูดดิ กูเสียวหลัง แล้วก็มีเสียงตุบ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 นะครับ เหมือนเสียงคนวิ่งนะฮะ เสียงเหมือนฝีเท้าคนวิ่งเป็นจังหวะหนักๆครับ ดังมาจากด้านหลังรถครับ เราก็ไม่รู้ว่าทำไมมันดังขนาดนั้น อยู่ในรถไม่น่าจะได้ยินเสียงเท้าคนได้นะ ทุกคนหันไปมองกระจกหน้ารถนะครับ เป็นสายตาเดียวกันนะฮะ ผู้ชายคนเดิมครับกำลังวิ่งตามรถกระบะ แบบกระชั้นชิดเลยนะฮะ เราสี่คนแหกปากลั่นอีกแล้วนะครับ รอบนี้ลั่นดังกว่ารอบก่อนนะฮะบิ๊กรีบเหยียบคันเร่งฮะแต่เหยียบเท่าไหร่รถก็ไม่ขยับก็ยังช้าอยู่ดีฮะชายหน้าขาดคนนั้นก็วิ่งไล่ตามใกล้รถขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงด้านขวาของประตูหลังฮะ รถมี4ประตูนะครับรถกระบะ ชายคนนั้นก็หายไป ไม่ไหวแล้วครับเราทนอยู่กันตรงนี้ไม่ไหวแล้ว บิ๊กรีบขับให้ไวที่สุดฮะมาถึงเชียงใหม่จนได้เราทั้งสี่ต่างก็กลัวเหตุการณ์เมื่อคืนฮะ เลยพากันไปวัดถวายสังฆทานอุทิศกุศลให้เขานะครับเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครตายยังไงก็ไม่รู้นะฮะแต่ที่อยากจะบอกคือถ้าวันนั้นบิ๊กขาดสติคงพากันตกลงเหวทั้งกลุ่มนะฮะคงเสียชีวิตกันหมดนะครับเพราะเส้นทางนั้นมันจะเป็นเหวลึกมากนะฮะตั้งสติก่อนสตาร์ทนะครับระหว่างขับรถเรื่องราวเรื่องนี้นะครับ ถ้าคุณบิ๊กนะฮะ ขาดสติเนี่ย ก็อาจจะตกลงไปในหุบเหวแล้วก็เสียชีวิตทั้งคันหรือไม่เสียชีวิตก็ติดอยู่ในป่าข้างล่างนะฮะเพราะว่า เส้นภาคเหนือเนี่ย ภูเขามันสูงนะครับและมันชันมากถ้าพลาดลงไปเนี่ย หน่วยกู้ภัยอาจจะหาศพ หรืออาจจะไม่รู้เลยว่ามีรถตกลงไปก็ได้นอกจากจะเห็นรอยทางลงไปแล้วก็จะมีคนมาหาก็อาจจะหลายวันนะฮะ ถ้าเกิดอุบัติเหตุจริงๆแล้วเรื่องราวเรื่องนี้นะครับ มันน่ากลัวนะฮะมันน่ากลัวมากๆเพราะว่า คือผมอะ ขับรถ เคยขับ ไปขึ้นเขาปักเนี่ย แค่เขาปักนี่นะฮะตอนที่ยังไม่ทำอุโมงค์อะ เชื่อไหมว่าผมก็กลัวนะ กลัวมากๆด้วยเพราะว่า ไปกับน้องสาว2คนนะไปหาพ่อที่จังหวัดนครพนมนะครับผมไปจังหวัดนครพนมไปหาพ่อนะฮะขับขึ้นเขาปักไปเนี่ยขับรถเก๋งนะครับโตโยต้ายาริสนะตัวเก่านะ ขับไปผมก็คิดจินตนาการไปต่างๆนานาว่าจะเจออะไรไหม นะครับ แล้วผมก็มานึกถึงเหตุการณ์นี้นะฮะ ที่มาอ่านเหตุการณ์เนี้ยแล้วเหตุการณ์นี้คือเขาเจอนะเขาเจอผีวิ่งไล่รถซึ่งมันน่ากลัวมากๆนะครับฟีลคนขับรถแล้วมี คนผีขาดครึ่งหน้าเนี่ยมาวิ่งไล่เนี่ยยังไงก็ช็อกอยู่แล้วฮะคุณบิ๊กนี่เก่งมากนะมีสติมากเป็นบางคนเขา ร้องโวยวายไม่เอาอะไรแล้ว เหยียบรถพุ่งไม่สนใจทางนะฮะตกข้างทางตาย ผีตัวนี้น่ะน่าจะหาตัวตายตัวแทนนะครับ นะฮะคือจะเอาเหมือนหาเพื่อนหาอะไรสักอย่างนะฮะ <laughs> แล้วเล่นกลุ่มใหญ่ซะด้วยสินะครับ ค่ำคืนนี้ฮะ ถ้าใครชอบเรื่องราวเรื่องนี้นะครับ ไครวิ่งตามรถนะฮะ ก็ขอเป็นค่าเข้ารับชมรับฟังคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe ใน YouTube นะครับ1ดาวเพื่อเป็นการสนับสนุนเพจนะครับ หรือแค่เข้ามาดูให้จบคลิปก็ได้นะครับ ค่ำคืนนี้ฮะฝันดีราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ